เตียเกิดที่ประเทศจีนอพยพมาประเทศไทยเมื่อยุคประมาณยี่ห้าปีอาศัยอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์เตียเป็นคนขยันอดทนสื่อสัตว์ไม่ดื่มเหล้าไม่เล่นการาดนันไม่โสบุรีอภยมุขทุกชิดไม่สนเป็นคนใจดีไม่เบียดเบียนใครชอบเฉยเหลือคนทําบุญตามประเพณีไม่เคยทะเลาะก,กับชาวบ้านมีแต่ทะเลาะก,กับเมียของตัวเท่านั้น oh. เออเขาเขียนมาก็อ่านตามมีแต่ทะเลาะนั่นแหละเป็นคนตระนีสำหรับตนเองแต่ลูกหลานใช้จ่ายได้ตามสบายโอ้โหยังกับครูไม่ใหญ่เลยครูไม่ใหญ่ก็ขินเขียมมีอาชีพขายอาหารอีสานร้านเล็กๆแบบโบราณไม่ยุ่งยากได้ใส่บาททุกเช้าต่อมาก็เปลี่ยนมาขายของชำ พือยากจะให้ลูกชากันโตรู้จักทำมาค้าขายทําให้ไม่ค่อยมีเวลาได้ใส่บาตรที่จริงมีนะต่ไม่มีอารมณ์กันนั่นเองเตี่ยทำการค้าอากรรมรแต่น้อยไม่คุ้มค่าดอกเบีย้ยชอบเลือกของใหม่ๆดีๆมาขายก่อนท้าให้มีของเหลือตกค้างมากค้าขายจึงมีหนี้สินที่จริงไอ้มีหนี้สินไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้หรอกนะมันมีเหตุ ว่าลูกเรียนจบลูกก็ไรโรครวมเงินส่งไปช่วยใช้หนี้ทุกปีเท่าที่จะทําได้ซึ่งก็นไปม,มากนักเตียเป็นคนแข็งแรงไม่เคยเข้าโรงพยาบาลแต่ต่อมาเตียก็เป็นโรคตาต้อกระจกลูกพยายามพูดจนเตียยอมไปโรงพยาบาลบุรีรัมย์แต่ไม่ได้ผ่าตัดนี่ยเป็นนึกดีนะตาเป็นกระจกนั่นแหละนื้ก็ดูอะไรชัดใสชัดเจน แต่ไม่ได้ผ่าตัดเพราะติดโรคตาแดงจากโรงพยาบาลเสียก่อนเ<อ>นื่องจากในขณะนั้นมีโรคตาแดงระบาดเลยไม่ได้ผ่าตัด<อ>ซึ่งในสุตเตียก็ไม่ยอมเข้าโรงพยาบาลไปรักษาตาอีกเลยจึงตาบอดไปหนึ่งข้าง<อ>ส่วนอีกข้างก,ก็ค่อยมัวลงตามอายุมื่อเตียอายุได้ประมาณ65ปีก็เ,เป็นโรคเบาหวานอายุเกือบ80ปีก็เป็นโรคหัวใจและโรคไต เดินทางไกลไปจากโลกเมื่ออายุได้82ปีโอ้ก็ถืออายุยืนแล้วแหมเฉลี่ย75ไป82เนี่ยช่วงเวลาที่ป่วยก่อนเสียชีวิตประมาณหนึ่งปีตรงนี้น่ารักมากเลยละ่ะลูกเดียบอกให้เตียรู้เรื่องบุญบอกให้เตียท่องสัมมาอรหังเตียพูดไทยแบบปนจีนบางคำก็ไม่ชัด แต่ท่องสัมมาอรหังได้ชัดนอครับที่ยังดีนะเขาเคยพาเตี่ยมาไม่ไม่ใช่ลายนี้นะเอามาให้ครูไม่ใหญ่แนะนำครับครูไม่ใหญ่ก็บอกเออโยมท่องสัมมาอรหังนะครับอันนี้จ้อยฟังสินะโมตัสสะไงเป็นงั้นไปลูกตึงสกิดเตียเตียเตียไม่ใหญ่ คือหูท่านไม่เคยคจะได้เยินแต่นี่เตี่ยท่องสัมาอะระหังได้ชัดดีมากเลยลูกบอกเตี่ยว่าให้ท่องคำนี้ไว้บ่อยๆจะทำให้แข็งแรงรและได้บุญด้วยลูกจะทำบุญทุกๆบุญไม่เคยเว้นเลยและได้บอกให้เตี่ยททำด้วย เตียแม่และน้องๆในบ้านเป็นทั้งประธานทั้งกรรมการกองผ้าป่า,ปามาค้าวิสาข,าขะกะถินเป็นหมดเลยทุกคนในบ้านสร้างพระธรรมกายไปจำตัวใครมีเงินไม่พอลูกก็จะช่วยออกสมทบให้เต็มองค์ทุกคนโอ้ดีมากเลยอของตัวลูกเองทำหลายองค์ของเตี่ยทำสององค์ของแม่ทำสององค์ตอนที่ลูกไปร่วมงานบวชอุบาสกแกได้ทำเพิ่มให้เตี่ยอีกหนึ่งองค์ ที่ได้ทำบุญกับวัดพระธรรมกายของเรามาโดยตลอดแต่ไม่เคยมาวัดพระธรรมกายเลยครับะเตียเป็นคนไม่ชอบเดินทางไปไหน<อ>ก็ท่านหมอไม่ค่อยชัดเห็นใจท่านเหมือนกันแหละช่วงอยู่ที่โรงพยาบาลเตียก็จะท่องสัมมาอรหังเป็นประจำเราท่องดังๆด้วยนะเวลาหมอมาฉีดยาให้ก็จะท่องสัมมาอรหังตลอด <laughs> จนพยาจนพยาบาลท่องสัมมาอรหังเป็นกันทุกคนโอ้สุดยอดสุดยอดและทุกครั้งที่เห็นหน้าเตียก็จะพูดว่าอากองสัมมาอรหังหมอจะฉีดยาให้รเรียกอากองสัมมาอรหังการเตียตายประมาณสี่ทุ่มกว่าคืนวันที่8ปกุมภาสองห้าสี่สอง เตียนอนลืมตามองเฉยลูกจึงเริ่มพูดเรื่องบุญที่เตียฟังอบอกเตียท่องสัมมาอารหังไว้ท่องไว้ในใจก็ได้บอกเตียว่าคำนี้จะทำให้เตียมีความสุขไปไหนก็จะไม่ลำบากสมัยนั้นยังไม่มีโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยาในขณะนั้นลูกเข้าใจว่าคนตายทุกคนจะต้องไปผ่านโยมโลกก่อนอคือเข้าใจอย่างนั้นลูกจึงพูดให้เตียฟังง่ายๆเพื่อไม่ให้เตียสับสนว่า เตียตั้งท่อง,งสัมมาอรหังสร้างพระมาแล้วสามองค์และสาธุใครถามอะไรไม่เข้าใจใครพูดว่าสัมมาอรหังสร้างพระมาแล้วสามองค์สาธุพูดเช่นนี้เผื่อเหนียวอ้สุดยอดคุณลูกจริงๆเลยเนี่ยพูดเช่นนี้เผื่อเหนียวเพราะกลัวเตี๋ยจะไม่รู้เรื่องเมื่อไปถึงยมโลกโอ้อ ดีมากลูกเอ้ดีมาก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 และลูกยังได้บอกว่าเตียจาได้ไหมว่าเตียมีลูกชายสองคนบวชให้เตียแล้วลูกได้ทําบุญกับวพระธรรมมากายมาเกือบยี่สิบปีแล้วมีบุญมากน้อยเท่าไหร่ลูกขอบแบ่งให้เตียครึ่งหนึ่งเหลือไว้สําหรับตัวลูกเองอีกครึ่งหนึ่งเจ้าข<อ>้อ <laughs> <laughs> แล้วก็ทาเขาทา,า,ายกให้เตียเพื่อให้เตี๋ยนําบุญติดตัวไปด้วยนี่เห็นไหมรักท่านมากดีมากดีมากเตียอยู่ที่ไหนเห็นลูกใส่ชุดขาวไปวัดพระธรรมกายไอเตียสาธุค,คือเวลาเตียไม่อยู่แล้วเนี่ยเห็นอย่างนี้แล้วใไอสาธุเห็นคนไปวัดพระธรรมกายไปทําบุญก็ให้สาธุดยนะนี่แนะนําดีนะเห็นไหมอย่างนี้ก็เรียกว่าเยี่ยมไข่เป็นพูดอีกมากมายจนจำไม่ได้พยายามให้เตี๋ยนึกถึง ลูกพูดนานเป็นชั่วโมง oh. เห็นน้ำตาเตี่ยไหลที่หางตาสองข้างแต่ไม่มาก oh. ลูกใจไม่ดีกลัวเตี่ยจะไปลำบากเพราะเห็นน้ำตาไหลออกมาพยายามบอกเรื่องบุญต่อในสุดลูกบอกเตี่ยให้ท่องสัมมาระหังนะนึกถึงพระที่เราสร้างไว้แล้วสามองค์ถ้านึกให้อยู่ในท้องไม่ได้ก็อุ้มไปเลย oh. แม่ยอดคุณลูกจริงๆเลยเนะี่ยเตียท่องสัมมาหลังทักเตียเรียกหาพระพุทธเจ้าคือพยายามหาทางที่จะให้สื่อให้เข้าใจะจะเล่ว่าท่านมาจากเมืองจีนนะ,ะนี่อย่างเงี้ยคุณลูกนี่ดีมากทั<อ>กเตียเรียกหาพระพุทธเจ้าเขาจะเปิดประตูสวรรค์ให้เตียลูกเห็นเตียปิดเปลือกตาลงเหมือนคนกําลังจะนอนหลับแล้วก็ไม่เปิดตาขึ้นมาอีกเลย<อ>กระบาเป็นเส้นตรงนั่นคือฉากสุดท้ายของเตีย ก็มีวิธีอธิบายได้ดีมาก<อ>เหมือนคุณแม่อัญชลีลที่มีวิธีการอธิบายให้พี่อีลานกัะจาชัวฟังโดวยวิธีง่ายๆแต่หนูดาวพลอย <laughs> <laughs> ช่างซักช่างสาม <laughs> <laughs> จนกระทั่งยายบอกกูไม่ใช่แม่อีลานหรอก จะตอบได้ทุกเรื่องให้เข้าใจท่านผู้ภาษาสุพรรณเออขอ่าดีงั้นแม่ของลูก,กอายุประมาณเจ็ดสิบหกปีเป็นคนใจดีอารมณ์ดีสอนลูกให้ทำแต่ความดีเป็นโรคพากินสันกินยามาเกือบยี่สิปีความจำเสือ่อมจำได้บ้างไม่ได้บ้างเห็นภาพหลอนบ่อยๆต้องพยุงเดินเมื่อก่อนแม่จะมาร่วมบุญกรถินที่วัดพระพธรรมกาทุกป,ปี ได้มาหล่อรูปเหมือนของหลวงปู่ด้วยทองคำแม่เขาใช้เรื่องการทำบุญสาทุเป็นปัจจุบันแม่มาไม่ไหวลูกใช้วิธีโทรศัพท์ทางไกลไปบอกแม่ให้สาทูทุกครั้งที่ลูกมาทำบุญที่วัดลูกให้เงินแม่อธิฐานและฝากลูกไว้ทำบุญแม่จะได้บุญหรือไม่เจะคะได้จ้าปัจจุบันทุกช้าแม่ได้ใส่บารพระธินาบานท,ทุกวันเตี่ยตายแล้วไปไหนทำไมเตี่ยน้ำตาไหล เตียนุโมทนาบุญเป็นหรือไม่ทำอย่างไรจะทำให้เตียนุโมทนาบุญเป็นวันเผาเตียลูกได้นนิมนต์พระมาะร่วมงานเผาเตียประมาณ82องค์พระมีไม่พอจึงนิมนต์สมมเนมมาด้วยเพื่อให้ครบ82องค์เตีย๋ยลูกจะได้บุญในครั้งนี้หรือไม่ลูกชมนุมทุกอย่างไม่เคยเว้นทำสุดกำลังและทำให้เตียมาโดยตลอดทั้งใส่ชื่อเตียทั้งอุทิศให้เตียได้รับหรือไม่และเคยมารับบุญที่วัดธรรมกายหรือไม่เจ้าค่ะ ตอนมีชีวิตเตีย่ยชอบช่วยงานศพเขาจะเชิญไปกล่าวคําสุภาษิตจีนในเวลามันจุศพใส่ลงและกล่าวคบบําเคารพศพการทําดังนี้จะมีผลบุญบ้างหรือไม่นะเตีย่ยพี่ชายคณโตและตัวลูกมีกรรมอะไรร่วมกันหรือไม่จะมีปัญหาเรื่องโลกในตาโลกตาคล้ายกันเตีย่ยตาบอดหนึ่งข้างอีกข้างก็งงงมัวมองเห็นได้น้อยนะเป็นเมื่ออยุมากแล้ว พี่ชายคนโตตาบอดหนึ่งข้างเพราะผ่าตัดเนื้องอกในสมองสองครั้ง oh. หมอบอกลวงหน้าว่าตาจะต้องบอดหนึ่งข้าง oh. ตัวลูกตัวลูกเองก็เป็นโรคต้อหินสองข้าง oh. ขณะนี้ตาทั้งสองยังต้องอยู่ในความดูแลของหมอตลอดลูกมีกรรมอะไรมาคะทำงานแล้วมักจะได้ขอตอบแทนน้อยกว่าที่ควรและได้ช้ามากโดยปฏิงานเสร็จเงินจะต้องได้เลยแต่ลูกต้องรอสามถึงหเดือน จึงจะได้บางครั้งข้ามปีไปเลย oh. นี่ก็เป็นคำถามจำคำถามได้ไหม <Yeah. S 1> ได้เอาเรามาฝันในฝันกันหลับฝันแล้วเป็นตุเป็นตะไปเลยนะเ <Okay. S 1> ตี่ยก่อนตายเตี่ยมีใจผ่องใส oh. เห็นทางสว่างตายแบบหลับแล้วตื่นขึ้น กลางวิมานทองชั้นดาวดึงเฟสาสาม,สามเป็นเทพบุตรสุดหลอ่อติเตียน้ำตาไหลกระเพาะซึ้งใจและปีติกับสิ่งที่ลูกพูดแนะนำท่านเรื่องบุญกุศลตเตียรับทราบคำแนะนำนี้ได้เตียได้รับบุญที่ลูกนิมนต์พระและสมณเนยแปดบสองรูปมาในงานเผาติงานเผาเตียอย่างมากมาย ทำให้เตียแต่นนดีขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกรัศมียิ่งสว่างสาวัยที่พระยะสมบัติก็เพิ่มผูนขึ้นเตียส่วนใหญ่อยู่ที่พิมานไม่ได้มาที่วัดพระธรรมกายเรากําลังเรียนรู้สังคมใหม่และได้รับบุญทุกบุญที่หลวงอุทิศไปให้จ้าการที่เตียได้รับเชิญไปช่วยกล่าวคําสุภาษิตในงานศพเวลามันจุศพบในโรงและกล่าวคําเคารพศพเตียก็ได้บุญบ้างเหมือนกันนั่นแหละเพราะเป็นการกล่าวเธอคำ ที่เป็นสุภาษิตท,ทำให้ญาติผู้ตายสบายใจแต่คนตายนะี่ยไม่ได้รู้เรื่องเลยเนะเตี่ยพี่ชายคนโตและลูกมีกรรมเป็นส่วนตัวคือแต่ละคนไม่ได้ทำกรรมร่วมกันคือทำกันคนละอย่างเกี่ยวกับสายตาไม่ได้มีกรรมร่วมกันแต่ว่าของส่วนตัวส่วนตัวใครทำอย่างไรก็ได้อย่างั้น เตีมีกรรมอดีตเคยเกิดในชนบทเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านคอยดูแลทุกอย่างในระแวกนั้นและอยู่ในถิ่นธุรกันดาลไม่มีหมอที่มีความสามารถเวลาชาวบ้านป่วยก็ต้องช่วยดูแลกันตามภาษาความรู้พื้นบ้านหลังหนึ่งมีคนป่วยเป็นโรคตามหาเตียก็เลยทดลองเอายาสมุนไพรยรักษา โดยไม่มีความรู้แต่ก็อยากให้เขาหายนะกรฝืนทำไปจนคนป่วยตาบอดโดยไม่มีเจตนาให้ตาของเขาบอดอยากให้เขาหายแต่ตัวไม่มีความรู้นะแต่กรรมก็ยังติดมาส่งผลดังนั้นในชาตินี้เวลาป่วยจึงไม่ยอมไปหาหมอตั้งแต่นั้นเนิน่นเพราะกรรมมันบีบคั้น ต่อมาภายหลังไปหาหมอก็เจอโรคตาแดงติดต่อแต่แดงอีกจนตาบอดแต่ก็พอมองเห็นลางๆเพราะกรรมไม่หนักมาพี่ชายคนโตตาบอดหนึ่งข้างเพราะกรรมแนอดีตพี่ชายเคยเกิดในครอบครัวเกษตรกรรมตอนนั้นอยู่ในวัยหนุ่มทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงจึงท้าดดนพลองพลอง,ลองกับผู้ต่อสู้รู้จักพลองไหมไมจครับไม้พลอพลองแล้วได้เอาพลลองกระทุ้งไปที่ลูกในตา และฟาดไปที่ศีรษะ oh. ทำให้เขาตาบอดและบาดเจ็บที่ศีรษะเพระนรินทชาตินี้ยังถูก่าตัดสมองและก็ตาบอด oh. ส่วนตัวลูกเองเน่ยเป็นตอหินทั้งสองข้างเพราะกรรมในอดีตนานแล้วสมัยลูกเกิดเป็นผู้ชายและเป็นผู้ปกครองระดับในอำเภอไปจับโจนผู้ร้ายมาแล้วก็นำไปขังในคุกมืดบางคนถูกขังไว้เป็น,เน่เดือนแต่ก็ไปถึงกับทำให้เขาตาบอด ราะฉะักรรมก็คงไม่ทำห้ถึงกตาบอดแต่ก็คงอยู่ในระดับสายตาโมโห<อ>ต้องดูแลและรักษาตัวไปเรื่อยๆนะลูกนะ<อ>ก็อ้ทำบุญไปเรื่อยๆทุกบุญโดยเฉพาะดวงประทีปแล้วอุทิศบุญไปให้คู่กรรมให้ทำบ่อยๆที่ลูกทำงานแล้วมักจะได้ค่าตอบแทนน้อยกว่าที่ควรจะได้และได้ช้ามากเพราะการรมแนอดีตตัวเองก็เคยเกิดเป็นแม่ค้า คือเป็นผู้หญิงนักธุรกิจมาดมันนั่แหละนักธุรกิจพอถึงเวลาจะว่าจ้างให้คนทำงานเมื่อเขาทำเสร็จแล้วตัวเองก็มักจะกดราคาน่หรือต่อรองราคาลงมาอีกกับยืดเวลาจ่ายให้เขาอะกรรมตามมาทันในชาตินี้เพราะฉะนั้นจะได้อะไรก็ช้าแล้วก็ได้น้อยกว่าที่ควรจะได้ คือกดราคาเข้ามากเกินไปไอ้ต่อรองเนี่ยเป็นเรื่องปกตินะที่มันพอสมน้ำสมเนือ้อแต่กดมากเกินไปเนี่ยอย่างเช่นของควรจะราคาสักร้อยบาทตัวก็ได้กำไรอย่างน้อยสิบแปดเปอร์เซนต์ยี่สิเอร์เซนอะไรเนี่ยแต่กดเหลือสิบบาทเงี้ยอหอ ก็ต้องอดทนนะลูกนะแล้วก็สร้างบารมีต่อไปอย่าวันไหวอย่าท้อใจเพราะเป็นภาพเก่าของลูกเองนั่นแหละจ้า